ไปที่จังหวัดเชียงใหม่ผู้ชมตอนนี้ที่อมก๋อยเนี่ยถึงแม้ว่าน้ำจะเริ่มลดลงแล้วแต่ว่ากระแสน้ำที่พัดแรงในแม่น้ำเมยนะฮะก็พัดสะพานไม้พังเสียหายหลังน้ำลดทหารและชาวบ้านต้องช่วยกันระดมกำลังไปชักลากตัวสะพานเนี่ยคุณผู้ชมครับสะพานเป็นไม้พังลงไปหมดเลยนะฮะเริ่มต้นกันที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับในพื้นที่ตำบลแม่ตื่นอำเภออมก๋อยนะครับสถานการณ์น้ำตอนนี้เริ่มลดลงแล้วหลังจากเกิดฝนตกหนักติดต่อกันทำให้มีน้ำป่าเนี่ยไหลหลากแล้วกระแสน้ำก็ไหลเชี่ยวซัดสะพานไม้นะครับที่ข้ามลำน้ำกว้างประมาณ10 เมตรที่เชื่อมระหว่างหมู่บ้านแม่ตื่นไปยังหมู่บ้านซินแบลครับตำบลแม่ตื่นอำเภออมก๋อยพังเสียหายรถทุกชนิดไม่สามารถผ่านได้ซึ่งน้ำป่ามาเร็วและไปเร็วแต่ก็ทิ้งร่องรอยความเสียหายเอาไว้
ค่ะหลังน้ำลดเจ้าหน้าที่และชาวบ้านก็ระดมกำลังกันช่วยเก็บชิ้นส่วนซากสะพานไม้แล้วก็ตอไม้ที่ไหลมากับน้ำนะคะทั้งเสาไม้แล้วก็ตัวสะพานที่เป็นไม้ซึ่งกระจัดกระจายไปทั่วพื้นที่โดยการใช้เชือกผูกแล้วก็ช่วยกันลากค่ะใช้แรงคนเนี่ยแหละเพื่อที่จะนำมาสร้างสะพานไม้เป็นการชั่วคราวนี่ค่ะก็เอาเศษไม้ต่างๆมาต่อไว้
ครับ
ไม่งั้นนี่สัญจรไม่ได้แน่นอนนะคะแต่ว่าจนถึงขณะนี้ยังไม่สามารถทำได้เรียบร้อยดีทำให้ผ่านได้เฉพาะรถจักรยานยนต์เท่านั้นรถยนต์นี่ก็คือยังผ่านไม่ได้ค่ะต้องทำต่อไปเรื่อยๆก็เอาไม้มาทีละท่อนแบบนี้แล้วก็ช่วยกันชักลากนะคะโดยคาดว่าจะใช้เวลาประมาณ 1-2 วันแต่ว่ารถที่ผ่านได้น่าจะต้องเป็นรถขับเคลื่อน4ล้อซึ่งอาจจะต้องยกสูงนิดหนึ่ง
ครับ
รอให้หน่วยงานราชการหรือว่าอปท.มาช่วยเหลือในการสร้างสะพานใหม่ให้มีความปลอดภัยทำให้ชาวบ้านในหมู่บ้านซีแบตำบลแม่ตื่นซึ่งห่างจากจุดนี้ไปประมาณ10 กิโลเมตรแน่นอนค่ะเข้าออกลำบากประกอบกับตามเส้นทางยังมีดินสไลด์เป็นช่วงๆด้วยนะคะ
ส่วนที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่นะครับทางโครงการชลประทานเชียงใหม่ครับนำรถบรรทุกน้ำรถขุดเครื่องสูบน้ำเนี่ยไปช่วยชาวบ้านที่อำเภอฝางโดยเร่งด่วนฮะล่าสุดเนี่ยน้ำท่วม4ตำบล33หมู่บ้าน 3,000 ครัวเรือน 9,000 คนนะครับซึ่งน้ำก็ยังคงท่วมขังในพื้นที่ลุ่ม แล้วก็ท่วมหนักหลายหมู่บ้านด้วยเข้าออกลำบากครับระดับน้ำเนี่ยลึกเกินกว่ารถยนต์จะสัญจรได้นะฮะนี่ครับเศษซากต่างๆคือน้ำเนี่ยลดลงแล้วแต่ว่าทิ้งโคลนเอาไว้เยอะมาก
ใช่ค่ะ
ต้องช่วยกันทำความสะอาดเลยนะครับบ้านเรือนหลายคนเนี่ยก็พังเสียหายไปเยอะจริงๆคือตอนนี้ตอนช่วงเช้าเนี่ยน้ำลดลงบางส่วนแล้วแต่ยังมีหลายพื้นที่ที่น้ำท่วมขังระบายไม่ทันในลำน้ำลำห้วยก็ยังมีระดับน้ำเต็มอยู่นะครับทั้งหน่วยงานอบต.เทศบาลต้องระดมกำลังเจ้าหน้าที่ไปทำความสะอาดในจุดที่อันตรายก่อนที่จะเปิดให้เกิดใช้เก่อนที่จะเปิดให้ใช้ตามปกติเพื่อความปลอดภัยของประชาชนนะครับ
ค่ะคือช่วงนี้นะคะมันจะเห็นว่ามีน้ำขังบางส่วนรถเล็กรถจักรยานยนต์ผ่านได้แต่ว่าถ้าจะให้สะดวกและก็ปลอดภัยน่าจะต้องเลี่ยงไปใช้ถนนบายพาสเพราะว่าจุดนั้นน้ำแห้งหมดแล้วค่ะส่วนการช่วยเหลือของราชการอาจจะต้องรอให้น้ำแห้งก่อนเพื่อสำรวจความเสียหายอย่างละเอียดนะคะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องยืนยันว่าพร้อมให้ความช่วยเหลือชาวบ้านซึ่งภาพที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้ชาวบ้านเขาออกมาช่วยกัน
ครับ
ทำความสะอาดบ้านเรือนเพื่อที่จะสะดวกในการล้างนะคะส่วนทางราชการก็จะออกช่วยเหลือในวันนี้เหมือนกันแต่ว่าจะเป็นในส่วนรวมหลักไปก่อนแล้วจะให้ความช่วยเหลือในตรอกซอกซอยต่อไปก็คือถนนเส้นหลักเนี้ยน่าจะต้องทำความสะอาดก่อนนะคะซึ่งตอนนี้สถานีวัดน้ำฝางในตำบลแม่สูนอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่เริ่มลดลงต่ำกว่าตลิ่งแล้วนะคะตอนนี้ต่ำกว่าตลิ่ง21เซนติเมตรแต่ว่ายังคงไว้วางใจไม่ได้เพราะว่าระดับน้ำเนี่ยอยู่ในระดับที่ยังมากอยู่ดังนั้นขอให้ประชาชนเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดรวมถึงฝนระลอกใหม่ด้วยนะคะ